สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปเกาะติดความคิดเห็นแฟนๆ ชาวเวียดนาม หลังจากที่พวกเขาทำสิ่งที่โลกต้องหันมามอง ใช่แล้วครับ ในการลงสนามเวทีโลกครั้งแรก ทีมชาติวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามได้สร้างช็อกทันที ด้วยการพลิกเอาชนะทีมอันดับ สาม ของโลกอย่างโปแลนด์ไปได้ในเซตแรก ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม สาวๆเวียดนามเล่นกันแบบไม่เกรงกลัวเลยครับ ทั้งเกมบล็อก ทั้งเกมรับหลัง เหนียวแน่นสุดๆ โดยเฉพาะช่วงแต้มสำคัญท้ายเซตที่ยังคงความนิ่งและเด็ดขาด ก่อนจะปิดเซตได้อย่างเหลือเชื่อ และนี่ไม่ใช่เพียงแค่การชนะเซตธรรมดา แต่มันคือหมุดหมายทางประวัติศาสตร์ที่ประกาศให้ทั้งโลกเห็นว่า เวียดนามสามารถสู้กับทีมใหญ่ระดับโลกได้อย่างสมศักดิ์ศรีจริง ๆ ไม่ว่าผลการแข่งขันสุดท้ายจะออกมาอย่างไร แต่ชัยชนะในเซตแรกนี้จะกลายเป็นโมเมนต์ทองคำที่แฟนๆเวียดนามจดจำไปอีกนานแน่นอนครับ และแฟนๆชาวเวียดนามเขามีความคิดเห็นอย่างไร ต่อผลงานชิ้นโบแดงของทีมรักในค่ำคืนนี้ มาติดตามไปพร้อม ๆ กันเลยครับ หลังจากที่เวียดนามพลิกชนะโปแลนด์ได้ในเซตแรก ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม เสียงจากแฟนๆ ก็หลั่งไหลเต็มโซเชียลเลยครับ แฟนคนหนึ่งบอกอย่างภาคภูมิใจว่า สุดยอดจริง ๆ ทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม อีกคนก็พูดตามตรงว่า โปแลนด์แข็งแกร่งมาก เกมนี้ยากลำบากสำหรับเวียดนามแน่ ๆ มีแฟนบอลรายหนึ่งแสดงความยินดีแบบสุดๆ เขาบอกว่าการชนะทีมอันดับ สาม ของโลกได้ตั้งแต่เซตแรก มันสุดยอดแล้ว ขอให้โค้ชและนักกีฬาทำเต็มที่นะครับ อีกข้อความก็มาพร้อมหัวใจเลย เวียดนามเล่นได้ดีมาก ขณะที่อีกคนถึงกับอุทานออกมาว่าไม่น่าเชื่อเลย มันยิ่งกว่าคำว่าสุดยอด บางคนก็ใส่อีโมจิธงชาติพร้อมรัวว่าไม่อยากเชื่อเลยจริง ๆ และสุดท้ายมีแฟนรายหนึ่งบอกอย่างซึ้งใจว่ามีใครร้องไห้เหมือนฉันบ้างไหม รักพวกสาวๆของเรามากจริง ๆ มีแฟนคนหนึ่งตะโกนออกมาว่า ระเบิดแล้วพวกเอ้ย อีกคนถึงก็เปรียบว่า นี่มันเหมือนแผ่นดินไหวเลยหรือเปล่า หลายคนก็โพสต์สั้นๆ แต่ชัดเจนอย่างสุดยอด และตามด้วยอีโมจิธงชาติรัวๆ บางคอมเมนต์บอกเลยว่า ช็อกสะเทือนโลก อีกคนก็โต้กลับพวกที่เคยดูถูกว่า ไหนใครบอกเวียดนามไม่มีทางขึ้นมาได้ มีคนเขียนด้วยความตื่นเต้นว่า ช็อกมากเลย รักเวียดนามจริง ๆ บางคอมเมนต์สั้นๆ แต่หนักแน่นว่า เกินคำว่าสุดยอดแล้ว แฟนบอลบางรายก็เขียนอย่างซึ้งใจว่า โอ้ย ฉันซึ้งจนร้องไห้เลย อือ หลายคนพิมพ์ว่า ยอดเยี่ยม หรือไม่ก็ช็อกสะเทือนสามโลก และแน่นอนปิดท้ายด้วยความรู้สึกที่ตรงไปตรงมาที่สุด สุดยอดเกินบรรยาย
มีคนตะโกนออกมาว่าระเบิดแล้ว บางคนถึงกับเปรียบว่าเหมือนแผ่นดินไหวเลย หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสุดยอดเกินบรรยาย ช็อกสะเทือนโลก หรือแม้แต่สะเทือนสามโลกเลยนะเวียดนาม บางคนก็ซึ้งจนร้องไห้ เขียนว่า โอ้ย ฉันซึ้งจนร้องไห้เลย รักสาวๆเวียดนามมากจริงๆ อีกหลายข้อความก็เต็มไปด้วยความภูมิใจ เช่น ชนะทีมระดับสามโลกได้ในเซตแรกคือสุดยอดแล้ว ไม่อยากเชื่อสายตาเลย หรือยอดเยี่ยมจริงๆ บางแฟนบอลบอกว่า ถึงผลสุดท้ายจะเป็นยังไงแต่ก็ภูมิใจสุดๆแล้ว อีกคนโพสต์พร้อมหัวใจว่า โอ้ยตะโกนลั่นบ้านเลย มีคนแซวว่าเซตสองยอมก็ได้เพื่อเก็บแรงไว้ชนะเซตสาม หลายคนยังชี้ให้เห็นว่าโปแลนด์เองก็เคารพเวียดนามนะ เพราะส่งทีมชุดใหญ่ที่สุดลงมาตั้งแต่ต้น
มีแฟนบอลบอกว่าลุ้นจะเหมือนแข่งรอบชิงชนะเลิศ อีกหลายคนก็เขียนว่าสุดยอดจริงๆ บางคนบอกสั้นๆ แต่ชัดเจนว่าแผ่นดินไหวแล้ว ช็อกสะเทือน ดีสุดๆ หลายข้อความเต็มไปด้วยความภูมิใจเช่น สาวๆ ของเราทำได้ยอดเยี่ยมแล้ว ชนะทีมอันดับ สาม โลกได้ ไม่อยากเชื่อสายตาเลย หรือขนลุกทั้งตัวเลยเวียดนามเอ๋ย บางคนถึงกับตะโกนอยู่บ้านคนเดียว เขียนว่าฉันตะโกนลั่นบ้านเหมือนคนบ้าเลย ดูไปน้ำตาไหลไป อีกหลายคอมเมนต์ก็ย้ำว่านี่มันคือแผ่นดินไหวจริงๆ ต่อให้เป็นแค่เซตเดียวก็คือประวัติศาสตร์ มีแฟนๆ เขียนด้วยความซาบซึ้งว่าไม่ว่าผลจะเป็นยังไง ก็ภูมิใจแล้ว ขอบคุณสาวๆ ของเรา อีกหลายข้อความเต็มไปด้วยความรัก เช่น นี่คือทีมชาติที่ทำให้เราแฮปปี้ที่สุด ร้องจนทั้งซอยได้ยิน ดีใจจนสั่นไปทั้งตัว บางคนยังพูดติดตลกว่าโค้ชโปแลนด์คงไม่เชื่อตาตัวเอง ต้องขอ วี เอ อาร์ แล้วแน่ๆ
แฟนคนหนึ่งเขียนว่า ขอแสดงความยินดีกับสาวๆเวียดนาม ชนะไปแล้วหนึ่งเซต มีทุนแล้ว ลุยต่อไปเลยเวียดนาม อีกคนบอกว่าถึงแม้จะแพ้ในที่สุด แต่ผมก็กล้ายืนยันแล้วว่าเวียดนามมีระดับฝีมือแล้วจริงๆ มีคอมเมนต์สั้นๆ แต่ชัดเจนว่าสุดยอด และยอดเยี่ยมมาก อีกข้อความหนึ่ง อินสุดๆ เขียนว่า เซตหนึ่งมันจนบ้าเลยแม่เอ้ย สะเทือนจริงๆ มีคนบอกว่า ไฟลุกเลย และอีกเสียงสะท้อนบอกว่า ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง แฟนๆ ทั้งประเทศก็ยังรักทีมชาติเวียดนามเสมอ มีคนชมว่า ทีมคู่แข่งเล่นด้วยระดับชั้นเชิงจริงๆ แพ้ก็คือยอมรับเลย อีกหลายคอมเมนต์บอกว่า ร้องไห้แล้ว ดีใจจนช็อก ฟินมากเวียดนาม บางคนก็บอกว่า เพิ่งบินกลับมาถึงเวียดนาม เปิดทีวีมาเจอชนะเซตพอดี ขนลุกยืนอึ้งเลย มีแฟนโพสต์กันด้วยความสุขว่า อ้อยดีใจมาก ภูมิใจสุดๆ อีกคนฝากข้อความว่า หยุดดูถูกทีมเวียดนามได้แล้ว หลายคนตะโกนในโซเชียลว่า บ้าไปแล้ววะ สะเทือนจริง ๆ สุดยอดสุดๆ มีคอมเมนต์บอกอย่างน่ารักว่า นี่คือความบ้าคลั่งที่ต้องแบ่งปันต่อ อีกคนเขียนว่า ภูมิใจมาก ต่อให้สามเซตหลังจะแพ้ก็ไม่เป็นไร
หลายคนบอกว่า นี่มันสะเทือนทั้งโลกมนุษย์เลย แผ่นดินไหวจริง ๆ บางคนถึงกับพิมพ์ว่า แรงจนสั่นทั้งฟ้า มีคนบอกด้วยความปลื้มใจว่า ภูมิใจสุดๆ เวียดนามเอ๋ย ไม่อยากเชื่อว่านี่คือเรื่องจริง อีกหลายคอมเมนต์บอกว่าสุดยอดมาก มันจนร้องกรี๊ดแค่เซตเดียวก็คุ้มแล้ว มีแฟนเขียนว่าดูแล้วขนลุกทั้งตัว ฉันร้องไห้จริง ๆ เลย แค่ชนะเซตเดียวกับทีมอันดับ สาม ของโลกก็เหนือความคาดหมายแล้ว บางคนพูดติดตลกว่า ใครเคยทายว่าแพ้ ศูนย์สาม นี่โพะเต็ม ๆ เลยนะ อีกหลายข้อความพูดถึงพลังของทีมว่า ช็อกจริง ๆ ไม่เชื่อสายตาเลย ประวัติศาสตร์ชัด ๆ มีคอมเมนต์ซึ้ง ๆ อย่าง ต่อให้แพ้ สาม เซตหลังก็ภูมิใจแล้ว พวกเขาทำให้ทั้งประเทศได้เฮดัง ๆ และยังมีแฟน ๆ เขียนด้วยความรักว่า สาวๆเวียดนามสุดยอดจริง ๆ ชนะเพื่อเป็นของขวัญวันชาติ
และแม้ผลการแข่งขันสุดท้าย เวียดนามจะพ่ายให้กับโปแลนด์ไป หนึ่งต่อ สาม เซต แต่สิ่งที่พวกเธอทำได้ในค่ำคืนนี้ คือการเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้วงการลูกยางเอเชีย ในเซตแรก เวียดนามเล่นด้วยหัวใจนักสู้ ก่อนจะปิดเซตไปด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม สร้างความช็อกไปทั้งสนามและโซเชียลทั่วประเทศ แต่หลังจากนั้น โปแลนด์ทีมอันดับ สาม ของโลก ก็งัดพลังเต็มที่เอาชนะรวด สาม เซตติด ยี่สิบห้า ต่อ สิบ ยี่สิบห้า ต่อ สิบสอง และ ยี่สิบสอง ต่อ ยี่สิบสาม ถ้าเรามองที่สถิติรวมทั้งเกมจะเห็นความต่างชัดเจน โปแลนด์ทำคะแนนจากการบุกได้ถึง หกสิบสี่ แต้ม ส่วนเวียดนามอยู่ที่ สี่สิบห้า แต้ม เกมบล็อกโปแลนด์เก็บได้ สิบสี่ แต้ม ขณะที่เวียดนามทำได้เพียง ห้า แต้ม แต่ในเกมเสิร์ฟทั้งสองทีมสูสีกันที่ ห้า แต้มเท่ากัน แต้มจากความผิดพลาดคู่แข่ง โปแลนด์ได้ สิบห้า แต้ม ส่วนเวียดนาม สิบสี่ แต้ม รวมทั้งหมด โปแลนด์ทำไปถึง เก้าสิบแปด คะแนน ขณะที่เวียดนามปิดเกมที่ หกสิบเก้า คะแนน ถึงจะต่างกันในตัวเลข แต่สิ่งที่เวียดนามมอบให้แฟนๆ คือมากกว่าสถิติ นั่นคือน้ำตาแห่งความสุข และความภูมิใจที่ได้เห็นทีมชาติบ้านเกิด ต่อกรกับทีมใหญ่ของโลกได้อย่างสมศักดิ์ศรี คืนนี้ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ชัยชนะในใจแฟนๆ ก็เป็นของเวียดนามเรียบร้อยแล้วครับ และนี่คือทั้งหมดจากสาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำสาระกีฬาและเรื่องราวสุดมันมาฝากคุณผู้ฟังอีกครั้ง แล้วเจอกันใหม่ครับ